แล้วอาเธอร์เหมือนแน็กเลยอ่ะต้องไปตามตลอดแล้วอาเธอร์เหมือนหมาไซบีเรียนนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ก็คือหายไปตลอดเลยอ่ะแล้วพอไปดูวิ่งข้ามถนนวันนั้นดูกับลุงซันใช่ป่ะป้าแนงบอกลุงซันว่าเดี๋ยวดูกันดูในกล้องวงจรปิดเดี๋ยวดูกันว่าอาเธอร์จะมองซ้ายมองขวา
เออ เฮ้ยบ้านเรามีกล้องวงจรปิดแล้วนะ
เออ
ตื่นเต้นมากเลยสตูดิโอเรามีกล้องวงจรปิดแล้วอ่ะ
กี่ตัว
ไม่ไหวมีแค่16ตัวก่อน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าตอนแรกดูไว้ว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะติดแบบว่า
เออไม่ค่อยมี
ตามที่คำนวณดูละ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงไม่มีตังค์ติดจริงๆ
อืม
ต้องใช้ตังค์ประแตงติด
ไม่ได้หรอก ไม่ไหวบอกไม่ไหวไม่ไหว16ตัวก็พอแล้วมันก็เยอะแล้วเนาะทุกคนแล้วลุงซันเนาะ
16 ตัวยังไม่พอดูได้แค่ตรงนี้
เออ
ถ้าครบเลยน่ะ คือกล้องวงจรปิดมันแพงจริงนะถ้าแบบว่าไอ้แบบที่แบบติดแบบเดินเดินเดินเงี้ยนะ
เดี๋ยวนี้มันถูก
ถูกกว่าแต่ก่อนเยอะมากเนาะ
ลงแล้วอืม
ถ้าแต่ก่อนติดนี้ต้องแพงมาก
ใช่แต่ก่อนต้องซื้อระบบด้วย
อืม
นะคะ
เดี๋ยวนี้นั่งแล้วคือประเด็นนะ พี่ซันเนี่ยไม่ได้สนับสนุนนะตอนแรกอะที่ว่าติดแล้วแบบว่าเอาทีวียืนดูใช่ป่ะ พอติดกล้องวงจรปิดนะ
เหมาะกับชุดมาก
ยืนดูกันเป็นซีรีส์เลย
<laughs> เย็นดูเหมือนดูช่วงกับลินหุ้ยอ่ะ
และคือติดอะผมก็ลืมนะว่าคือมีกล้องวงจรปิดแล้วพอผมเดินเปิดประตูมาทุกคนมายืนสวัสดีครับผม คือยืนพร้อมกวนติงกันทั้งแก๊งเลย ไอ้เบสก็ไม่ไปไหนเลยนั่งอยู่หน้าจอพี่ซันก็นั่งอยู่หน้าจอใครเปิดมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อืม ใช่จะเล่า
ใครลองรถใครซิ่งรถแถวนี้เห็นหมดอะ
อย่าเพิ่ง จะเล่า ป้าแตงกับตูนตูนไม่รู้ วันนั้นก็มากับอาเธอร์แล้วนั่ง
เฮ้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมติดกล้องวงจรปิดผมบอกทุกคนเลยว่าอะไรให้ป้าแตงเล่า
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด ป้าแตงกับตูนตูน ตูน ป้าแตงกับตูนตูนมาตรงบ่อน้ำเสร็จแล้วนั่งด่าแนะกัน
เออ
นั่งด่ากันมันมากอรรถรสอรรถรสเสร็จ <laughs> เสร็จนาแน็กกับลุงซันเดินมานาแน็กก็บอกว่าตอนนี้เราติดกล้องวงจรปิดแล้วนะครับติดแบบมีเสียงด้วยได้ยินทุกคำที่พูดเลย
เออ ไม่เวลาผมติดกล้องวงจรปิดเนี่ยทั้งนอกข้างในไม่ว่าผมจะติดยังไงเนี่ยผมจะเดินบอกทุกคนเลยว่า
อืม
อย่านินทาตรงจุดนี้นะครับมันมีกล้องวงจรปิดเพราะผมจะเดินบอกจริงๆอ้าวจริงมั้ยนะผมเดินบอกทีมงานบอกว่าแตงบอกนะครอบครัวใครมาบอกว่าให้เตือนกันด้วยนะว่าตอนนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วคือเผื่อใครจะนินทากันนะให้เดินออกโซนแบบว่าเลยกล้องไปหน่อยอันนี้ผมพูดจริงๆถามพี่ซันดีกฎของผมคือทุกคนต้องคอยบอกกันเพราะว่าเผื่อใครลืมคุณจะได้นินทากันแบบสบายใจสมมติบางทีลืมมายืนนินทากล้องไม่ได้ผมไม่ได้ฟังกันก็คือแบบว่าบอกทุกคนตรงๆเลยว่ามีกล้องวงจรปิดไปนินทากันตรงแบบไกลๆดูของตัวผมด้วยคอยเตือนกันด้วย
อืม อืม
นินทาเลย
อืม
อ่ะเสร็จพอนาแน็กบอกป้าแตงใช่ป่ะป้าแตงก็เดินจูงมือตูนตูนไปหน้ากล้อง
แล้วก็นินทา
ไอ้แน็ก <laughs> นี้เลย
<laughs> เอ อ
ไปด่าต่อหน้าเลยนะ
ดี
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะ
เราจะแก้เผ็ด
อันนี้อะไรคะ
น้ำตาลหล่อฮั่นกล้วย
น้ำอะไรนะ
น้ำตาลหล่อฮั่นกล้วย
ฮะ
นี่ค่ะ
น้าแน็กหล่อเหมือนกล้วย
น้ำตาล หล่อ
ทั้งกล้วย
หันกล้วยก๋วย
เอาไว้
เดี๋ยวนี้คนดูแลสุขภาพเขาจะ
ใช่เอาไว้เติมในเครื่องดื่ม
ใช้น้ำตาลหล่อแห่งกล้วยกัน
ไหนน้ำตาลหล่อหันกล้วยมีใครรู้จักบ้าง
หรืออาหารได้เลย
น้ำตาลหล่อฮั่นกล้วย
อังกล้วยยัง
และรสชาติเขาก็จะนวลๆด้วยนะ
เขาเรียกยังไงอะหล่อ วันนี้เราจะมีชาลูก
อืม
ช่างกล้วยยังอะไรคะ
กาแฟนะ
น้ำตาหล่อฮั่งกล้วยนะคะคือมีแค่0แคลอรี่
ใช่ค่ะ
คือเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบดูแลสุขภาพหน่อย
ฮันกล้วยยัง
ไหนขอลองชิมรสชาติหน่อย ว่าอร่อยปานใด
คือเขาสกัดมาจากพืชบริสุทธิ์เลยนะคะ
นะ
ตัวเนี้ยชงกับน้ำเปล่าเฉยๆก็ได้แล้วก็ใส่ปรุงอาหาร
ค่ะ
อิ่มใช่ปะ
ได้ปรุงชากาแฟได้
อิ่ม
ไม่ทำให้ความดันโลหิตเพิ่มไม่ก่อให้
ใช่ค่ะ
เกิดปัญหาแบบหวานจนฟันผุอะไรอย่างเงี้ยมาก
ก็คือคนที่เขาเป็นเบาหวานหรืออะไรเขาก็จะใช้น้ำตาลหล่อกล้วยกันหรือว่าคนที่กำลังแบบดูแลสุขภาพจริงๆ
ถูกต้องค่ะ ก็คือดื่มโดยตรงด้วยน้ำอุ่นหรือว่าผสมกาแฟนมน้ำเต้าหู้สลัดผลไม้หรือจะทำอาหารได้เลยค่ะ
เพราะว่า แล้วรสชาติก็จะไม่หวานแหละแต่ว่าทุกคนอ่ะเคยได้ลองทานอยู่แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้
วันนี้
วันนี้
ราคาแค่159 บาทเองค่ะป้าแตง
159 บาทเหรอ
ใช่ตอนหนึ่งถุงค่ะใช้ได้นานมาก
โอ้ก็คือ300 กรัมนะคะทุกคน
เก็บได้2 ปีนะคะ
เก็บได้2 ปี โอ
24 เดือน
้ เนี่ยนะคะ2 ปีจริงก็คือเป็น erythritol นะคะทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละคนที่กินแบบ คนที่เขาทานคีโตอะค่ะเขาก็จะใช้อันนี้ประกอบอาหาร คือใช้ได้ทั้ง
อันนี้ how can it
อ๋อ
make
like a sugar
อ่า
for drink for food
อ๋ อ
ได้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยนะคะตัวเนี้ยทุกคน ไหนเรามาลองเปิด
I think the protein make
อ๋อ
ใครสายสุขภาพต้องมีติดบ้าน
sugar but zero calorie
sugar. โอ้โอ้
โอ้ good good okay
โอ้ อ่ะชาลี need ชาลี
นี่
good มันดีสำหรับแน็กแน็ก
need no sugar
ใช่พี่แน็ก
no sugar
ต้องมีติดบ้าน
พวกเธอ ระวังนะตอนนี้เรากำลังโดนเรื่อง
อันนี้
วงล้อสุ่มอะไรอยู่นะเราน่าจะพูดเผลอพูดซื้ออันนี้แล้ว
อ้าววงล้อสุ่มอีก
อันนี้ good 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 sugar.
แล้ว
เออ
เราก็จะไม่พูดอะไรมากนะคะ
มีสองรสนะคะรสคาราเมลกับรสดั้งเดิม
อุ้ยรสคาราเมลน่าลองอ่ะ
อุ้ยไหนคนรสคาราเมลอ่ะ
นี่นี่นี่
อันที่เป็น
เอารสคาราเมลมาลองก่อนเลย
อันที่เป็นคาราเมลก็น่าเอาไว้ใส่กับเครื่องดื่มอร่อยนะคะ
ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบคาราเมลมาก
อุ้ยหอม
เขาใช้ทำขนมกันด้วยนะคะตัวเนี้ย
ว้าว
หอมหอม
มีช้อนใหม่ปะชิมไปแล้ว
ชงให้พี่แน็กชิมเลยคาราเมล
เทเทอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ผมอะชอบคาราเมลมากบอกเลยว่าเราต้องลองชิม
อ่ะ เดี๋ยวให้อาเธอร์เทไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเลอะ
โอ้ยหอมนะคะ
ไม่ละคืออันนี้คือศูนย์นี่เหรอคือกินแล้วไม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ก็คือสำหรับ
very one
คนที่แบบ จะ
but no sugar.
ไม่ต้องการน้ำตาลไง
เออ ตกใจหมดเลย
โอ้โห
ไหนอาเธอร์ไปลองเร็ว
อร่อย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 
อร่อยอร่อยมากค่ะ
ตัวนี้เป็นสารสกัดจากพืชบริสุทธิ์นะคะทดแทนน้ำตาล
อืมอร่อยไหม
อร่อย
ได้
ชงน้ำเย็นได้ปะ
ใช่
ไม่ปกติอ่ะเขาเอาใส่เครื่องดื่มหรือว่าอาหาร
ถ้าน้ำเย็นต้องคนเยอะหน่อย เนี่ยใส่ชาใส่กาแฟได
หรือใส่โปร้ตีน shake ก็ได้ก็คือใส่นิดนึงก็หวานแล้ว
อืม
แล้วก็หอมด้วย
กินหมดถุงไปแล้ว
หอมมาก
อร่อยอร่อย
กินหมดถุงไปแล้ว
ทำไมเราถึงต้องกินหมดถุง
เฮ้ยไม่ได้ยินดนตรีนี้นานละ
เป็นไง
เป็นไงบ้าง
เออจริง
อร่อยไหม
อร่อยจริง
อร่อยมาก
ลาไม่ใช่หวานแหลมจะเป็นหวานแบบนวลๆเนอะ
คือเราใช้ทำขนมได้นะคะแบบใช้แทนน้ำตาลทรายได้เลย
ใช่ใช่เขาเอาไว้ใช้ทำขนม
มันทำจากอะไรเนี่ย
ใส่น้ำอุ่นไหมคะพี่แน็ก
หล่อฮังกล้วย
จะได้ละลาย
ไม่ว่าใครจะชงน้ำอะไรก็ชงไปผมชงน้ำนี่ก่อน
จะได้ละลาย
สารสกัดจากพืชบริสุทธิ์
อืม
ชีส
อาศัยเยอะๆหน่อยเขาไม่ได้
คุณชงวิธีถูกต้องไปก่อนเลยผมกินแบบนี้ก่อน
แล้วก็ชงข้นเกิน
เขาใส่กันนิดเดียวเพราะว่าที่จริงอ่ะแค่ถุงหนึ่งอ่ะก็ใช้ได้เยอะมากๆเลยนะคะเขาไม่ได้มาชงกินกันอย่างนี้นะทุกคน
ใช่
อย่าทำตามอย่าลอกเลียนแบบ
เออ
พี่แตงลองชง
พวกคุณก็ชงกินแบบถูกต้องมาดิผมจะกินแบบน้ำเย็นอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ
พี่เธอทำหกทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยว ยัง
งั้นไม่ใช้อะไรนะ
เดี๋ยวเรา
มันละลายหรือยัง
เป็นไง
นี่เลย
พี่แน็ก
เป็นไง อร่อยใช่ไหมก็คือเขาหวานแบบอ่อนๆหอมๆนวลๆนะมันไม่ใช่หวานแบบปี๊ดหวานแหลมๆแสบๆต่อไปนี้นะแน็กเวลาหิวน้ำตาลก็มาชงวันนี้กินแล้วกัน
หิวน้ำตา
ดีไหม
หิวน้ำตาล
แบบเหมือนแบบว่าอดขนมมาจากไหน
รู้สึกเหมือนร่างกายขาดหวานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แทนที่จะไปกินเค้กสองก้อน
เออ
เพราะคนกินน้ำตาลนานๆนะก็จะติดไงติดรสชาติหวานใช่ปะเราก็มาใช้อันนี้แทนนะคะ เป็นไง ใครที่แบบว่าทำกับข้าวอยู่แล้วหรือว่าทำเครื่องดื่มทานอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะเหมาะมาก
โอ้
อร่อย
เลยอะค่ะ
อร่อย
คือบอกเลยว่าผม
ใช่ใช่อร่อยจริงค่ะ
ขออนุญาตชงกินกับน้ำเย็นนะครับอร่อย
อืม
นี่รสคาราเมลใช่ไหมอร่อย
เออ
ที่พี่แน็กชงรสคาราเมล
159 บาทต่อหนึ่งซองใช้ได้
159 บาท
อันนี้จริงๆอร่อย
ยาวนานมาก
อยู่ได้สองป
ใช้ได้นานมากนะ
ี
กินไม่ปล่อยมือเลยอ่ะดูดิ
คะมันเยอะมาก
300กรัมอ่ะทุกคนอ่านั่นแหละอาเธอร์มา
เก็บได้2 ปีเลย
อร่อย
เก็บได้สองปี
ผมบอกเลยว่าอร่อยอร่อยมาก
ไหนอาเธอร์ชิม
work work ตัวเนี้ยดี
ให้อาเธอร์ชิมคำเดียวพอ
อืม
อันนี้คือ
น้ำตาลหล่อฮังกล้วยอาเธอร์บอกไปลูก
น้ำตาลหล่อฮังกล้วย
อาเธอร์กับน้ำตาลอะไรหล่อกว่ากัน
อาเธอร์กับน้ำตาลได้เลยอาเธอร์
จริงๆมากเธออันนี้ ถูกมาก
นี่คือรสอะไรอ่ะ
no sugar
อันนี้รสดั้งเดิมลูก
ไม่คือถ้าใครกำลังรู้สึกว่าอ่ะใครชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้ว
zero sugar
นี่คือของแก้ร้อนใน
ปกติคนที่กินแบบนี้คืออะไรป้าแตง
ก็คนที่เขาแบบจะลดน้ำตาล จะตัดน้ำตาล จะลดน้ำตาล จะลดอาหารหวานที่มาจากน้ำตาล
เพราะว่าคือต้องบอกว่าสมมติว่าถ้าเราตัดรสเลย
คนเป็นเบาหวานทานได้
ตัดรสเลยแบบไม่ได้กินเลยผมว่ามันอาจจะทรมานเกินไปอย่างน้อยได้อันเนี้ยมันเหมือนสารแทนความหวานก็ได้นะถ้าสำหรับผมเข้าใจนะก็คือว่า
ใช่ อืม ใช่ คือเขามาจากพืชธรรมชาติจริงๆหล่อฮังกล้วย
มาจากพืชธรรมชาติจริงๆนะครับก็คือ
หล่อฮังกล้วยก็เหมือนเวลานะกินเก๊กฮวยเขาก็จะแบบ
หล่อหางกล้วย
บางคนเขาก็จะใส่ไอ้ตัวน้ำตาลหล่อฮังกล้วย
อืม เนี่ยอร่อยเลยนะคือกินแบบว่ากินกินเล่นกินเล่นได้อร่อยเลย
โอ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่จะชงกับ้ชาให้ดูนะ
เดี๋ยวเรา ลองชงกับขิงผง
อืม
แล้วก็เราก็จะใส่
อันนี้กามินชอบ
แย่
야
หอมอ่ะ
ไหนดมหน่อยดิ
생강 생강
หอมไหม
อันนี้ชาลี you go
จริง
แล้วเราก็จะใส่
เจ็บอันนี้ eat eat จริงๆ too much go
จริง
อ่า
very good you อันนี้ too much eat hot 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 ร้อนร้อน eat you go เจ็บ
ก็คือคนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ อืมแต่เดี๋ยวนี้คนใช้น้ำตาลแบบนี้เยอะนะคะ แต่ที่จริงอ่ะป้าแตงอ่ะก็ทำกับข้าวกินเองนะแต่ก่อนนะเออซื้ออันเนี้ย2 ปีอ่ะยังไม่หมดเลยต้องทิ้งอ่ะนึกออกปะเพราะใช้กันแค่นิดเดียวอ่ะ
คือ แต่มันได้กินวันเดียว
นั่นนะจะกินแบบว่าวันเดียวหมดไม่ได้นะคะ ปกติเขาแบบใส่กันแค่หยิบมือให้พอมีรสชาตินะ
เขาบอกว่าถูกมากมีคนบอกว่าอันนี้ถือว่าถูกมากเลยใช่ป่ะ
จริง จริงที่จริงแพงมากทุกคนทุกคนแบบถ้าเกิดว่าคนที่เขากินคีโตเขาจะรู้
เนี่ยพี่ซันสั่งให้ที่บ้านกินอยู่รู้เลยพี่ซันสั่งเยอะๆเลยอันนี้อร่อยจริง
เออ มาเดี๋ยวเราจะ
เวลากล้องไม่โฟกัสเนี่ยคือพี่ซันสั่งของให้ที่บ้านเขากินอยู่อร่อย
จริงปะ โอ้ยลุงซันน่ะก็คือว่ารักแม่รักยายแล้วก็เป็นโสดทุกคน
รักแม่รักตา
อุ้ยพี่ซันโสดนะคะ
รักแม่รักคุณตา
เออรักแม่รักตาแล้วก็เป็นโสด
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ลุงซันอายุเท่าไหร่38 39
39แม่ยังโทรตามพอกลับบ้านดึกอะ
อื
แม่ยังโทรตามเน่กามิน
ม
you know if night night เนี่ยเรา 11 12เนี่ย mom call hey when come back home
ถูก
every day อะซันอะ
อ่ะจริงโอ้โหน่ารักน่า
จริง
ไม่แต่ก่อน
รัก
เออ
น่ะแต่ก่อนน่ะลุงซันน่ะ
กามิน say กามิน
แม่ไม่ได้โทรตาม
say
อืมแต่ตั้งแต่มาอยู่กับนาแนกอะแม่โทรตามทุกวันใช่ไหมลุงซัน
เอาเหรอ เอ้ ย
แบบบ้าน
เออ
ลุงซันขำ
เช้าอ่ะไม่ใช่หยุดนะ
เออแม่เป็นห่วง มาเดี๋ยวเราจะ
ไอเบสเรามาสัญญากับ FC ดูอีก2 อาทิตย์เราจะหล่อแบบสุดๆเลย
แก้วมันใส่น้ำร้อนได้เหรอ ใส่ หนา
คุณตามุตามิ
ตะมูตะมีน่ารัก
จดบันทึกตะมุตะมีไว้ให้หน่อย
คุณตามุตามิ
มาพี่ซันได้เอ้ยพี่แซมได้เวลาจริงจังนะ ใครยื่นอะไรมาผมไม่กินแล้วนะผมบอกให้นะ
อันนี้คืออะไร
ไม่ใช่วันนี้
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่วันนี้
หลังจากวันนี้
อืม
ใครให้อะไรเข้าปาก
เลือก
อืม
แบบว่าไม่ได้กินทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้าแตง
ค่ะ
อาหารเรายังไม่หมดนะ
เรายังมีชาบู
ใช่
เรากำลังจะ
อันนี้เราพักยกก่อน
ผลิตชาบูรับประทานกัน เป็นไงล่ะ
เรายังมีชาบูอยู่
อย่าเพิ่งอิ่ม
เชิญชาบูค่ะ
หม้อร้อนจนหายร้อนแล้วตอนนี้
ไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้ยกเลิก
อ๋อ
อาเต้อยากกินชาบูใช่ไหม
เฮ้ยหม้อมาทุก
เชิญ
อะไรนะ
คน
ชาบูค่ะ
อาเต้อยากกินชาบูใช่ไหม
ชาบู
อันนี้คือขิงผงใส่
ได้ยินด้วยแล้ว
น้ำตาลหล่อฮังกล้วย
อิ่ม
มาค่ะ
อาเธอร์ อาเธอร์ยังอิ่มไม่ได้ลูก
อันนี้อร่อย อ่ะไม่กินตีนต่อเหรอคะ
ไม่นะฮะ เดี๋ยว
อ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งละเก็บได้ไหม
ไป โอ้ยแต่
แม่จะเอาอะไรกลับบ้านมายืนจ้องแบบเนี้ย
อยากกินน้ำขิง
โอ้ยขอโทษลูก อ๋อนี่ไงแน็กชงแล้วเอาให้
ใส่หรอ
แน่
แม่กินแล้วน้ำขิงเพิ่งชงเลย
เหรอ
น้ำตาล
กล้วยใช่ไหม
ยายเข้ามากิน
อันนี้คืออะไรเหรอ
อันนี้น้ำขิง
ตกลงคืออะไร
น้ำขิง
น้ำ
น้ำขิง
ใส่น้ำตาลหลอก
ร้อนนะคะแม่
ลองชิมก่อน
กล้วย
น้ำขิงที่ใส่น้ำตาลหล่อฮังกล้วยค่ะแม่
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงคะ
0แคลอรี่ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะ
เอ๊
อร่อยจริงนะ
เดี๋ยว
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
เห็นไปกินร้านอะไรก็อร่อยหมดทุกร้านเลย
อ้าวที่อร่อยจริง
ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยไปรีวิวร้านอะไรมาบ้าง
ๆร้านแรกใช่ไหมที่ไปรีวิว น่าจะเป็นปลาซาบะเออ
เอาแล้วทำไมเขาปิดไปเลยมาแม่ไปรีวิวร้านไหนปิดหมดทุกร้านเลย ฮะ
ก็เขาขายไม่ทันอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็อะไรนะ
เขาขายไม่ทัน
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟอร่อยจริง
เย็นตาโฟ
เออเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟปากซอยโชคชัยสี่มาถามหาคอมเมนต์ดีกว่าว่ามีใครเคยกินบ้างแม่เพิ่งไปแม่มายืนอยู่ในกล้องด้วยอย่าเขินกล้อง
อร่อย ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
เย็นตาโฟโชคชัยสี่ไหนมีใครเคยกินบ้างตรงปากซอยตลาดใช่ป่ะ
ใช่เลยใช่เลยอร่อย
อร่อย เจ้านั้นคือต้องบอกว่า
เอ็มจริงๆอร่อย
เวลาแม่สั่งจะรู้เลยว่าเขาพิเศษปลาหมึกระหว่างนี้ผมเล่าเรื่องอะไรโม้ไปเรื่อยเพื่อนๆก็ กดในตะกร้า
แต่
กินกันได้สั่งของกิน
อันนี้อันนี้ดีจริงๆนะ
รู้ได้ยังไง
กินแล้วชุ่มคอ
ชุ่มคอ
ชุ่มคอ
น้ำขิงเนี่ยคือหลายคนน่ะรู้กันอยู่แล้วว่าสรรพคุณก็คือเป็นความฟังกันมาตั้งแต่เด็กๆนะว่าใครรู้สึกว่า
อืม
ไม่สบายหน่อยๆหรือว่าเจ็บคงเจ็บคอคือกินไอ้น้ำขิงอุ่นๆได้
ค่ะ น้ำขิง
อืมรสชาติดีมากเลย แล้ว
เนี่ยเย็นตาโฟปากซอยโชคชัยสี่อร่อยนะครับผมรสชาติมันเป็นแบบต้มยำอร่อยๆด้วย ปลาหมึกพิเศษก็คือให้ปลาหมึกพิเศษมาจริง
แล้วใส่แมงกะพรุนไหม
ไม่รู้แมงกะพรุนหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันต้องไปรู้ไม่ชัวร์
ปลาหมึกปลาหมึก
แต่ปลาหมึกอร่อยมาก
ปลาหมึกปลาหมึก
มีเห็ดหูหนูขาวไหมคะแม่
ปลาหมึก is 오 징 어
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ๆโอ้จริงเหรออร่อย
오징어
กินเย็นตาโฟ
อืม
โอ้
อร่อย
เดี๋ยวอีก 2 วันไปซื้อให้กิน
อร่อยอร่อย
ต้องกินแบบต้มยำได้ไหม
ต้มยำด้วยอร่อย
เย็นตาโฟต้มยำ
อร่อยมาก
อ๋อโอเค
อื
แม่ชอบไปสั่งกินนะฮะสั่งมาให้กินด้วยแล้วก็แม่ไปรีวิวอะไรเนี่ยแม่มาคุยด้วยเลย
ไปรีวิวร้าน
ไม่ต้องเขินวันนี้แม่ไม่ได้แต่งหน้าหนามานะเลยว่าอาจจะแบบเขินหน่อย
รีวิวซะมีคนถามว่าน้ำขิงตะกร้าไหน
น้ำขิงตะกร้าไหน
เราไม่ได้ขายนะคะ วันนี้เราขาย
ไปไป
คือ
น้ำตาล
รีวิวส้มตำไปรีวิวส้มตำ
อืม
สรุปว่าลงวันเดียวรุ่งเช้ามาแบบคนมาแบบ
อืม
บึ๊บเลยเจ้าเนี้ย
เจ้าไหนเนี่ย เจ้านี้มีคนไหนมีใครมาทดมาเห็นหลายคนแอบมากินส้มต
อืม
อ๋อ
ำรถมอไซค์นี่อยู่
ก็
อืม
พ่วงข้างส้มตำ
แม่ทิพย์ใช่ไหมคะตอน่นี้เข้าเฟือกแขนแล้วใช่ปะ
ใช
ตำไม่ไหวแล้วคือ
ต้องไม่ไหว
นี่เป็นคนไปรีวิว
อ่า
เออ
อืม
คือกามินชอบไก่ย่าง chicken
อ๋อ ไก่ย่างปลาดุกปลาดุก
ไก่ย่างปลาดุก
Yeah, ปลาดุก
แล้วก็ fish ปลาดุก กินไปสองตัวมาเช้าอ่ะ
ปลาดุก <laughs>
two fish อ่ะ morning อ่ะ
Yeah, yes, morning and eat
ผม
อืม
ส้มตำ
บอกเลยนะว่าถ้าคุณจะเรียกคือเน็กอยู่สตูใช่ไหมการเป็นอยู่ที่แยกสองตอนเช้าอ่ะอันเนี้ยถ้าจะไปตะโกนเรียกให้ตื่นนะ
อ่า อ่า
you เนี่ย don't wake up sure if don't have ส้มตำเนี่ยไม่มี
แต่ถ้ามีปุ๊บ
have ส้มตำปุ๊บนี่ run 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 ลงมากินเลยเออคือต้องบอกว่าเมื่อเช้านี่คือกินส้มตำแล้วก็วันนี้พริก3 เม็ด
แล้วเมื่อกี้ที่ลงไปล่าสุดรีวิวล่าสุด
3 เม็ด
แกงส้ม
อืม
ที่แกงส้มใส่ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย
แกงส้ม
เห็นแล้วปลานิลตัวใหญ่กว่าแกงส้ม้
โอ
ต้มหม้ออีก
ที่ไหนคะแม่แม่มาใกล้ๆแล้ว
โอ้แกงส้มจาก FC เข้ามาให้
อ๋อ
อืมเขารู้ว่ามันจะมีไลฟ์ใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ยมีขายอะไรตี
ตีนเป็ด
นเป็ด
บ้านมีเป็ดกี่ตัวนะคะแม่
20ตัว
ตอนนี้เหลือ
เป็ดเยอะ
10ตัว
เป็ดเยอะ เป็ดไก่วันนั้นลูกไก่สามตัวโดนน่าจะโดนไม่รู้ตัวอะไรกัดไปสองตัว
แล้วตอนนี้
เหลือไม่ตอนนี้อยู่อย่างนี้แล้ว
อ๋อ
หรือว่าคุณชาลีเอาไปซ่อน
โอ้ผมไม่ซ่อนหรอกผมเนี่ยเดินตามหากันทั้งคืนเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ส้มตำอร่อยมีคนมากินเยอะใช่ไหมเห็นเขาบอก
เออ
เยอะเยอะเยอะ
อยู่ว่ามีคนมากินด้วยนะครับส้มตำมีเพื่อน
เยอะมากเยอะมาก
เพื่อนๆไปอุดหนุนกันด้วยใช่ไหม
เออ
ไก่ย่างไก่ย่างอร่อยไก่ย่างแล้วก็ chicken อร่อย
ไก่
and
ปลาดุก
ปลา
Fishy fishy ใช่ไหมคะ
fishy อร่อย
อืม
อร่อย
ปลาดุกก็อร่อย
แล้วนี่เรารอทำอะไรกันอ่ะ
ปลาดุก
ไม่เราคุยเล่นระหว่างนี้เราคุยเล่นเพื่อนๆก็ช่วยอุดหนุนสินค้าหลายๆ
อืม
อันนี้อร่อยมาก
แบบ
จริงตัวเผือกทอดอร่อยมากนะ
นี่ขนม
อ่ะเรามีเผือกทอดด้วยนะเผื่อใครแบบอยากกินอะไร
คะ เออ
นี่ค่ะพี่แตง present หน่อยอร่อย
เล่นง่าย
อ่ะ
จริงอันนี้
สามถุง159 บาทแม่ชิมยังคะ
ๆมีคนบอก
ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะให้แม่ชิม
รอสบู่เถื่อน
เออทุกคนรอสบู่เถื่อนแม่อยู่
เสร็จแล้ว
อืม
นะคะ
นะเสร็จแล้ว สบู่เถื่อนเสร็จแล้ว
สบู่เถื่อนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น่ากลัวมากเลยขายสบู่เถื่อน
มีออยเอ้ยไม่ใช่มีไอ้นั่นแล้วถูกต้องมีเลขจดแจ้ง
ไม่แล้วคือต่อให้มีถูกต้องหมดนะก็ต้องใช้ชื่อสบู่เถื่อน
แต่ตอนนี้ นี่กินหมดแก้วแล้วนะอร่อย
แม่กินสบู่หมดแก้วแล้ว
นี่
ไม่ใช่แม่กินน้ำขิงหมด
อ่า
กินน้ำ
แก้ว
เออ
แข็งหมดแก้ว อร่อยมากเลย
คือตอนเนี้ยแม่เป็นแบบยอดนักรีวิวอาหารเพราะว่าแม่
อ่า
ค่ะ
กินอะไรปุ๊บคนจะตาม
แม่คือสนุกก็ทำไปเพราะตอนนี้แม่แก่แล้วนะก็คือเหมือนมีกิจกรรมทำไป
แวะมาเลย อัน
แต่ก่อน
เออ
นี้
นี่วิ่งเลี้ยงหมาแมวอย่างเดียวทุกวันตอนนี้ก็คือว่าเป็น วิ่งรีวิวร้านอาหาร
ไข่นกกระทาดองซีอิ๊ว
อันนี้ไข่นกกระทา
ป้าแตงคะป้าแตงต้องให้แม่
ค่ะแม่
ยังไม่ได้กินเลย
รีวิว
อ่ะนี่เดี๋ยวให้แม่
สองตัวนี้ให้เรานี่
ค่ะแต่
รีวิวไข่นกกระทาก่อน แม่
อืม
อร่อยไหมคะ
ถามหน่อยไปรีวิวเนี่ยเขาให้กินฟรีบ้างไหมเนี่ย
ไม่เลย
ไม่
แม่รู้ไหม
เออ
จ่ายเต็ม
ข้างในให้แม่กินฟรีด้วยนะ
จ่ายเต็ม
เจ๊เขาอุตส่าห์ไปถ่ายนั่งรีวิวกลับมาเห็นเขางี้เขาต้องตัดต่อผ่านโทรศัพท์ของเขาด้วยนะ
เออ เออ
เออใส่ทรงใส่ซาวเพื่อนๆอย่างน้อยเขาเสียค่าแอปตัดต่อเดือนละ200-300ก็ให้เขากินฟรีบ้าง
และ ไม่ที่แม่เขาตัดต่อแม่เขาไปเรียนมานะใช่ไหมคะแม่
อืม
อืม
เออแม่เป็นคนชอบเรียนนะ
ไปเรียนมานะไปเรียนแบบเรียนไลฟ์โดยตรงเรียน
เออ
เออ
ทำไลฟ์สดโดยตรง
เออ
อืม
เป็นไงล่ะ
อืม
อร่อยแล้วเนี่ย
ไปเรียนแล้วได้อะไรไหม
ได้สิ
อ๋อเออ
เออ
ได้สิเอาไหนจะให้ชิมอะไรชิมก่อน
อ่ะ
ป้าแตงคะ
เร็ว
มาอ่ะแม่มาเดี๋ยวเรามาทำ
อยากจะ present ก๋วยเตี๋ยว
ชาบู
สองอันเนี้ยค่ะ
เผือกทอดอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะร้าน
แบบทอดอร่อยมาก
159 บาท
เขาบอกว่าชื่อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เหล่าโย
อืม
Hold mama.
อ๋อดังนั้น
ก๋วยเตี๋ยวเหล่าโยกับก๋วยเตี๋ยวหอยขม
เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ
เอออย่าลืมนะแม่ร้านไหนขอกินฟรีบ้างไปรีวิว
ค่ะแม่ น้องกามินยวน
คนไป
น้ำขิง
กินเยอะแยะ
Yes,
เมื่อกี้แม่กินน้ำขิง
but it's okay.
อืม
It's coming, coming.
อื ม
เมื่อกี้แม่กินน้ำขิงคนถามน้ำขิงตะกร้าไหน
I want long.
อ่าน้ำขิงตะกร้าไหน
แม่
น้ำตาตาม
ตะกร้าไหนเอ่ยเร็วบอกเร็ว
น้ำขิงไม่มีตะกร้าแต่ว่าซื้อน้ำตาลหล่อฮังกล้วยไปแล้วก็ชงกับเครื่องดื่มได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ ไหน
อ้าว
เออ
แล้วน้ำขิงคือยังไงอ่ะ
หยิบมาเอง
เอามาชงให้ดู
อันนี้คืออะไรน้ำตาลเหรอฮังกล้วย
ก็ถ้าเกิดกินน้ำขิงเฉยๆมัน
ใช่ค่ะ
ศูนย์แคลอรี่ค่ะ
จะเผ็ดร้อนไง
นะคะ
อ่า
อันนี้เราสามารถเอาไปชงกับอะไรก็ได้ใช่
เออ
อ่ะนี่
ไหมนอกจากน้ำขิง
ตัวนี้หวานตัดขาของแท้
เออ
ไม่กล้าพาไปตรวจสุขภาพแล้วกลัวเจอ
ค่ะ
ไม่ตรวจ
เออ
ไม่ตรวจเท่ากับไม่เจอ
ไม่เจอ
<laughs> ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจแล้วก็ไม่เป็น
ไม่เจอ
เรื่องจริง
แข็งแรงดีค่ะสุขภาพดี
เออ
วิ่งทุกวันออกกำลังกายทุกวัน
เออ วิ่งราว <laughs> ไม่ต้องบอกก่อนว่าแม่นี่คือติดหวานมาก
ติดตามหาของกิน
จริงแม่เป็นคน
ต่อไปแม่ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
นี่เอ้ย
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้ใส่ส้มตำได้ปะ
ใส่ได้ทุกอย่าง
ได้
อ่าอ๋ออันนี้คือใส่ทำอาหารได้
ทำอาหารได้
เออ
ด้วย
ใช่
ได้ดิ
เขาใช้ทำอาหารเครื่องดื่มกันก็ถ้าเกิดว่าทำอาหารอ่ะก็อย่าใส่รสคาราเมลก็พอ
เฮ้ย
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็
นึกออกไหม
ถ้าทำขนมรสอันนี้
ต้อง
เออถ้าทำขนมก็
ได้ไหม ขนมหวานอะใช้ได้
ขนมหรือว่าเครื่องดื่มก็ซื้อรสคาราเมลไปนะคะ
ตกลงอันนี้ทำขนมใช้ตัวนี้
อ่า
เออค่ะแม่
ใช้ตัวนี้ที่แบบว่าหวานมากหน่อยใช่ไหม
รสคาราเมลเขาจะมีรสคาราเมล
อ่ะรสคาราเมล
ค่ะ
ถ้าทำขนมต้องใช้ตัวนี้
ไอตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละเพราะนี่ก็มีรสหวานอยู่ใช่ไหม
เป็นรสคาราเมล
ใช่หวานทั้งคู่เลยค่ะ
หวานทั้งคู่
แม่ต่อจากนี้ไปใส่ส้มตำต้องบอกว่าคือผมตกใจมากนะเวลาแม่ไม่ว่าจะสั่งส้มตำเจ้าไหนมานะ
อืม
แกเนี่ยจะเดิน ตักแยกก่อน
อืม
แล้วก็เทน้ำตาลอ่ะ
อืม
ถ้าแน็กหวาน200แม่ก็
300
1,000
สูตรเฉพาะสูตรเฉพาะ
สูตรเฉพาะอะไรล่ะเททั้งโหลอ่ะ
สูตรเฉพาะสูตรเฉพาะ
คือบอกว่าอันตรายมากเลย
นี่ทีนี้แม่ใช้ตัวนี้ได้เลย
หวานหน้า 3,000
ได้เลย
ค่ะ
เออ
คืองงมากว่าผมว่าไม่อร่อยที่แม่ปรุงเพิ่มเพราะน้ำตาลมันเยอะแบบเป็นถ้วยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะอร่อยขึ้น
ไม่แต่ แต่ว่าแต่ ขอในขออธิบายนิดนึง
อ่ะ
ค่ะ
เราต้องเดินเยอะๆใช่ไหมเรากินน้ำตาลเยอะอร่อยใช่ไหมเราก็ต้องเดินเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่า
ๆอย่าอยู่นิ่งๆ
อ๋อ
เดินเยอะเทเป็นโหลงั้นก็ไม่ช่วยอะไรหรอกวิดพื้นไปด้วยแม่ไม่ช่วยอะไรด้วยอ่ะแม่เอาไปกิน
เดินเยอะ อืม อัน
หลังจาก
เออ
ไหนที่สุด
นี้ ดีเอาไปทั้งสองอันให้ฟรี
แม่คะถุงละแค่159 บาทแล้วก็เก็บได้2 ปีเลย
อืม
ใช้ได้ยาวยาวเลย
ราคาเท่าไหร่นะคะ
159ค่ะแม่
159 บาทต่อหนึ่งถุง
ถือว่าไม่แพงใช่ไหมป้าแตง
ถูกมาก
ไม่แพง
จริงเหรอ
อันเนี้ยถูกมากปกติอ่ะประมาณจะอยู่ในช่วงประมาณเกือบ400 ถึง 500 บาทเออจริงจริง
จริงเหรอ
ใช่วันนี้ราคาดีมากออกไปจะ300ออเดอร์แล้วค่ะ
จริง จริงค่ะ ค่ะ
ขายดีมาก
อ่ะ
จริงเพราะว่า
ใช่
คนเขารู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้คนก็คือรักสุขภาพมากขึ้น
อันนี้เรียกว่าอะไรน้ำตาลอะไรแบบยังไง
หล่อฮังกล้วย
หรอทั้ง
หล่อฮังกล้วย
ที่ใส่ erythritol คนเป็นเบาหวานกินได้
เออ
อ๋อนี่ก็เท่ากับ
ใช
ค่ะ
่
ว่ามันเราใช้แทนน้ำตาลใช่ไหมแทน
แม่ ใช่ค่ะ
น้ำตาลที่เราใช้ชงนู่นชงนี่แต่เราใช้น้ำตาลอันนี้แทนน้ำตาล
อืม
ค่ะ
หล่อกล้วย
อันเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
คือน้ำตาลหล่อฮังกล้วย
เอา
ใช่เราก็คือใช้ตัวนี้แทน
อร่อยไหมน้ำขิง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำขนม
นี่ อยู่อีโอเจ
เราจะใช้ตัวที่มันมีกลิ่นคาราเมล
ค่ะคาราเมลค่ะ
เห็นไหม
แต่
ตกลงให้เราต้องปักตะกร้าซื้อใช่ไหม
ไม่ปักตะกร้าซื้อไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของมาปักได้ไงแต่เราต้องกดตะกร้าซื้อ
ซื้อ
ใช่
ไม่แต่ว่าอัน
กดตะกร้าแล้วจ่ายเงิน
สองอันเนี้ยแม่จองต่อไปเนี้ยแม่เลิกใช้น้ำตาลแล้วแม่ก็มาใช้อันนี้แทน
จอง ได้เลย
อืม
คุณลูก
แล้วจะบอกว่าใช้ได้นานมากนะคะ
นี่จะวันแม่อยู่แล้วนะ
อืม
อ่ะ
ลูกต้องกดตะกร้าให้แม่นะ
เอ
โอ้โห
อ
นั่นไง
ใช่ คุณลูกๆที่อยากให้คุณแม่ดูแลสุขภาพต้อง
อ่า
แน็กแน็กซื้อกระป๋อง
กดไปให้คุณแม่เลย
อ่ะ
กระป๋องราคา
อ่า
แม่คะ
แค่นั้นยังไม่พอแม่ต้องเอาเซตนี้ไปด้วยค่ะ
เออ
เออ
ลูกๆแม่น่ารัก
เออเออเออ
น่ารักมาก
เออเออเออ
เสียงสูงมากค่ะแม่
ๆได้ละได้ละ
เออเออ
เสียงสูงไปถึงสวรรค์เลย
อันนี้มอบของขวัญเรียบร้อยแล้ว
เออแม่เอาไปปรุงใส่ส้มตำกิน
โอ้ได้ต่อไปนี้จะใช้น้ำตาลเหรอ
เออ
เออ
กล้วย
แล้วก็
อืม
ที่เป็นแบบว่า 0%ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ้าวเรา
ศูนย์แคล
แม่
อันนี้ใช้แน่นอน
เออ
อันนี้
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตื่นเช้ามาใช่ไหม ชง
อืม
แม่กินส้มตำแม่ใส่อะไรคะ
เออ
ใส่น้ำตาล
เออ
อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลค่ะแม่อันนี้เป็น
หลอดด้วย
เครื่องดื่มเห็ดหูหนูขาวค่ะแม่
เออ
อันไหนเอา
อันเนี้ยเหมือน
เป็นแบบนี้ค่ะแม่
อ๋อ
ลังนกค่ะแม่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนี้
แต่ว่าอันนี้จะเป็น
มาดูอีกทีนึง
อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่0แคล0% น้ำตาล
เป็น เครื่องดื่ม
ค่ะ
ศูนย์
น้ำตาล 0%
ใช่อันนี้ไม่มีน้ำตาล
เออ
เป็น
เหมือนกันค่ะแม่
ทำมาจากเห็ดหูหนูขาวใช่
เห็ดหูหนู
ใช่
ไหมคะ
ขาวไม่รู้แม่
ตอนนี้ตะกร้าฮอต
เขาใส่มาทั้งยวงแหละแม่เอามาดูเนี่ย
ได้ชิมหรือยัง
ให้ดู
จะเป็นสูตรนี้
มีขวดไหนไหม
อ่ะเนี่ยแม่เขาจะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะ
สูตรนี้
นี่
ไม่มีน้ำตาล
ค่ะแม่
แม่ดูดิข้างในเนี่ย
สูตรนี้ค่ะแม่
นุ่มมาก
อย่างนี้เลย
เหมือนแม่
นุ่มอร่อย
อ๋ อ
เต็มเต็มขวดอย่างนี้
อ๋อ
อืมอืมอืม
เหมือนแม่กินรังนกเยาวราชอ่ะ
เหรอ
เลิศแม่บอก
เอา
เหรอ
เลิศ
ไปกินเลย
เลิศ
เลิศ
เต็มขวดกินเต็มขวดอิ่ม
แต่ว่า ใครเทให้แม่ชิมหน่อยสิ
เปิดขวดใหม่เลย
เออ
เอาขวดใหม่ให้แม่กินเลย
เดี๋ยวไปเอาขวดใหม่มาให้แม่
ไม่ได้ในกระป๋อง
แม่จะได้
เดี๋ยวนะมีเย็นเย็นอยู่
ไม่เอาเย็นๆเอาเย็นๆ
ใน
เดี๋ยวเย็น
เดี๋ยวให้น้องอ้อมไปเอาเย็นๆให้แม่
อ๋อเอออยากให้แม่แบบชิมเย็นๆ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าตอน
แต่ตอนนี้คือน้ำเดือดมากแล้ว
เดี๋ยวเลย
แต่เรา
จะไหม้แล้วแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขายบะหมี่แบบถุงใหญ่ต่อทุกคนแล้วแม่ก็จะมาชิมด้วย
ได้ เดี๋ยว
นี่เลยค่
เอานี่ให้แม่
นี่
อ่
ะ
อ่ะนา
า
เย็นเลย
แนกเปิดให้แม่เร็ว
นะลูกที่น่ารัก
เออ
เอ
ต้องเปิดให้แม่เนื่องในวันอีกไม่กี่วันจะวันแม่แล้วใช่ไหม
อ
เออ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยเอาไปกิน
แต่เหมาะเป็นของฝากนะแม่ว่าไหมเดี๋ยวตั้งถือให้แม่ดู
ใช่
แม่
เออ
อ่ะ เอาไปดื่มกิน เพื่อสุขภาพ กินเพื่ออร่อยนั่นแหละ
ไม่เราต้องดมดมก่อนว่าหอมไหม
อ่ะ
ดมก่อนว่าลูกแอบใส่อะไรมาหรือเปล่า
ก่อน ไม่ก่อนดื่ม
อืม
แนะนำว่าไม่ต้อง
เนี่ย
มาแม่แนกถืออันนี้
ดมค่ะดื่มเลยอันเนี้ยอร่อย
ให้ก่อนที่เราจะดื่มใช่ไหมเราต้องใช้จมูก
อืม
อ๋อประสาทสัมผัสทั้งห้าเปิดท่วารทั้งแปด
ใช ใช่
เดี๋ยวแม่
อันนี้จะดื่มแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะแม่
แต่อันนี้เป็น
ไม่หวานไม่มีรสชาติหวาน
ใช่
อ่า
แต่มีรสชาติเป็นแบบวุ้น
เป็น
นิดๆอ่
ใช่ใช่
สูตรนี้
า
ค่ะมีความเจล
อ่า
ตัวนี้สูต
ลี่เจลลี่
ใช่
รมีน้ำตาล
ใช่
แม่ยังกินไม่โดนเผ็ดเลยทุกคน
เชื่อแล้วว่าแม่ทานหวาน
นะ
เชื่อละ
มันถ้าจะกินโดนเผ็ดต้องเอา
อันนี้สูตรมีน้ำตาล
แม่ต้องคว่ำ
ช้อน
ไม่ต้องช้อน
คว่ำก่อนนิดนึง
กระดกค่ะแม่กระดก
แม่กระดกไปอร่อย
เออเป็นไงคะแม่
อ้าวมันอร่อยจริงๆก็กินได้
เออ
ใช่ใช่
ไม่
อ่า
มันดื่มง่ายนะ
หวาน
คือ
คะ
ดีต่อ
ไม่ได้หวานขนาดนั้น
จริงๆแล้วดื่มง่าย
ใช่คือดีต่อสุขภาพ
คือต้องบอกว่าแม่ติด
ใช่
ใช่ไหม
หวาน 1,000% อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแม่
คือดีต่อสุขภาพ
เออแม่จำได้ว่าตอนเด็กแม่ชอบเอาเห็ดหูหนูขาวมาผัดให้ลูกกินใส่
อ่า
อ่า
แกงจืดอ่ะเนี่ยวันเนี้ยแม่ไม่ต้องผัดไม่ต้องใส่แกงแล้วแม่กินอันนี้เลย
เพราะลูกๆ
เออ
เออ
ตั้งใจ ซื้อ กดตะกร้าใช่ไหมให้คุณแม่คุณแม่ก็ทานนี่
ค่ะ
น้องอ้อมเอาลังแพคเกจจิ้งของ
ใช่
ของตัว
ตัวมีน้ำตาลให้ดูหน่อยได้
ที่
แม่
ไหมคะ
ตัว
อร่อย
อ่า
กินเล่น
กินได้อร่อย
ตัวน้องแมว
คือบอกเลยว่าแม่เอาไปแบบว่ากินเล่นเลย
โอเคกินเล่น
แต่อันเนี้ยเหมาะเป็นของฝากนะ
อืม
ใช
แม่
ใช่
่
อันนี้คือฝากนะ
แพ็กเกจก็จะ
ค่ะ
ถ้า
ประมาณนั้นเลย
เป็นไงคะแม่
ลูก ฝากคุณแม่คุณแม่ก็ต้อง
แต่ว่าแบบ 0%ตอนนี้ตะกร้า
กดตะกร้าฝาก
ตอน
หมด
ผู้ใหญ่
นี้อ้าวหมดแล้วเหรอคะ
แล้วก็คือเหลือ
แต่ว่าตัวเนี้ยดื่มง่าย
อันนี้ขายหมดแล้วค่ะแม่แม่เธอปุ๊บขายหมดปั๊บเลยทุกคนค่ะ
แม่เอาไปกิน
อืม
เหลือตัวแบบที่มีน้ำตาล
ลูกได้ฟรีมา
ต้องเป็นสูตรนี้นะคะ
เดี๋ยวต้อง
อีกสูตร
เอาไว้
ใช้โชว์กล่องหน่อยนึงก็ได้ค่ะ